เวลา 11:27 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรภูฏาน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณสนามหญ้า ภายในพระราชวังลิงคานากรุงทิมพู โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน พร้อมด้วยพระราชโอรสสองพระองค์ได้แก่ เจ้าชายจิกมี่นำเกลวังชุก พระชันษา 9 ปี และเจ้าชายจิกมี่อุเกนวังชุก พระชันษา 5 ปี รอรับเสด็จ และรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ แล้วทรงพระดำเนินไปยังพลับพลาที่ประทับรับรอง ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆได้แก่ การแสดงระบำต้อนรับของภูฏาน โตวาชิกังกิเซเละ เป็นการแสดงขับร้องเพลงพื้นบ้านที่เปรียบเทียบภูฏานกับเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งคนภูฏานขับร้องเพลงพื้นบ้านนี้เพื่อเปิดงานพิธีต่างๆ การสาธิตการปาลูกดอกหรือคุรูในภาษาซงคา เป็นกีฬาพื้นเมืองซึ่งเป็นที่นิยมของชาวภูฏาน ใช้ลูกดอกขนาดใหญ่ที่ทำด้วยไม้ มีหัวโลหะแหลม หางลูกดอกทำจากขนสัตว์หรือวัสดุที่เบา เพื่อช่วยให้ปาได้แม่นยำ เป็นกีฬาที่นิยมเล่นในงานเทศกาล เช่น เทศกาลเชชู และเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองต่างๆ เมื่อปาเข้าเป้า ผู้เล่นจะรวมตัวกันเต้นรำเฉลิมฉลอง เพื่อบูชาเทพเจ้าที่ประทานพรให้ผู้เล่นสามารถปาลูกดอกได้เข้าเป้า การแสดงยันกีกงซังเทนเปอโชกละ เป็นการแสดงทางวัฒนธรรมของภูฏาน เนื้อหาของเพลงเกี่ยวกับความสำคัญของมิตรภาพของมนุษย์ และเชื้อเชิญให้ผู้เข้าร่วมทำการละเล่นอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ และเคารพในอีกฝ่าย พร้อมทอดพระเนตรการสาธิตพุ่งแหลน และทรงพระดำเนินจากพระพลาที่ประทับรับรองไปยังสนามหญ้าด้านหน้าระเบียงที่ประทับรับรองริมแม่น้ำวัง ทั้งนี้พระราชวังลิงคานาเป็นพระราชวังที่ประทับของสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน พร้อมด้วยพระราชโอรสและพระราชธิดาทั้ง3พระองค์ และเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานทรงจัดงานตามประเพณี ทรงประกาศข่าวสารสำคัญ และพระราชทานเลี้ยงเป็นการส่วนพระองค์แด่พระราชอาคันตุกะ ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการยิงธนูหรือดาในภาษาซงคา เป็นกีฬาประจำชาติของภูฏาน ระยะการยิงห่างจากเป้า 150 เมตร โดยระหว่างการแข่งขันยิงธนูจะมีการร้องเพลงกุงกีกุงซังเทนโป เพื่อสร้างความสนุกสนาน โดยผู้หญิงจะร้องอยู่ข้างสนามเพื่อคอยเชียร์หรือก่อกวนผู้ที่กำลังแข่งขัน โดยส่วนที่เป็นเพลงเชียร์จะมีทำนองนุ่มนวลและเชียร์ให้ยิงเข้าเป้า แต่ส่วนที่เป็นการก่อกวนจะเป็นทำนองเร็วและมีเนื้อหาตัดกำลังใจ เพื่อให้ผู้ยิงธนูยิงไม่เข้าเป้า โดยชาวภูฏานถือว่าการแพ้หรือชนะล้วนเป็นธรรมชาติของเกมกีฬา หากยิงเข้าเป้า ผู้เล่นจะรวมตัวกันเต้นรำเพื่อเฉลิมฉลอง โอกาสนี้สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานทรงสาธิตการยิงธนู พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน และเจ้าชายจิกมี่นำเกลวังชุก ทรงทดลองยิงธนู ด้วยความสำราญพระราชฤทัยและสำราญพระทัย ชาวภูฏานนิยมเล่นกีฬายิงธนูตลอดทั้งปี เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมพื้นบ้าน ที่สร้างความใกล้ชิด ความรัก และความสามัคคีของชุมชน มักเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆของประเทศ โดยในราชอาณาจักรภูฏานมีการแข่งขันยิงธนูสำคัญ 2 รายการได้แก่ การแข่งขันยิงธนูแห่งชาติในพิธีราชาภิเษกและการแข่งขันยิงธนูหยางเฟล ในการนี้เจ้าชายจิกมี่นำเกลวังชุกส่งทดลองปาลูกดอกด้วย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องจัดนิทรรศการบริเวณสวนภายในพระราชวังลิงคานา โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทรงนำทอดพระเนตรนิทรรศการจัดแสดงสิ่งทอพื้นเมืองและร่วมสมัยโดยนักออกแบบชาวภูฏานรวม 12 นิทรรศการ เช่น ภูฏานเท็กไทเป็นกลุ่มผลิตสิ่งทอที่ส่งเสริมและผลิตผ้าทอมือที่มีเอกลักษณ์ ได้รับแรงบันดาลใจจากคุณค่าที่แสดงออกผ่านหลักการความสุขมวลรวมประชาชาติ ซึ่งเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศของภูฏาน มีการออกแบบที่สวยงามเหนือกาลเวลา ใช้เส้นใยและสีย้อมจากธรรมชาติ ใช้เทคนิคการทำผ้าทอมือโบราณในการผลิตเป็นสินค้า และ The Five Weave ภูฏาน ผสมผสานเทคนิคที่สืบทอดกันมายาวนานหลายชั่วอายุคน เข้ากับความรู้สึกทันสมัย เน้นการผลิตเสื้อผ้าแบบดั้งเดิมของภูฏาน ที่ทอด้วยมืออย่างประณีต เป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมระหว่างอดีตกับปัจจุบัน และยังส่งเสริมให้ผู้หญิงในท้องถิ่น สามารถทำงานจากที่บ้านเพื่อสร้างรายได้ โดยสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทรงส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมของราชอาณาจักรภูฏาน โดยเฉพาะศิลปะหัตถกรรมสิ่งทอ ประเพณีพื้นบ้าน และการรักษาอัตลักษณ์วัฒนธรรมของชาติ จากนั้นทอดพระเนตรการจัดแสดงงานศิลปะหัตถกรรมและผลิตภัณฑ์ Made in ภูฏาน ณ สวนภายในพระราชวังลิงคานา เช่น นิทรรศการจำลองห้องครัวพื้นเมืองของชาวภูฏาน ที่จัดแสดงเครื่องครัวและอาหารพื้นเมืองของภูฏาน เช่น พริกผัดชีส นอกจากนี้มีการจัดแสดงประติมากรรมจากทองเหลือง สแตมป์ภูฏาน และผลิตภัณฑ์จากโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นโครงการในพระราชินูปถัมภ์สมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน ก่อตั้งเมื่อปี 2558 ทรงดูแลโครงการอย่างใกล้ชิด เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นให้เติบโตอย่างยั่งยืนและพึ่งตนเองได้ ซึ่งสอดรับกับแนวคิดความสุขมวลรวมประชาชาติ เน้นการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่น เช่น สิ่งทอ อาหารเกษตรอินทรีย์ ชาสมุนไพร เครื่องเทศ น้ำผึ้ง และเครื่องจักสาน โดยโครงการมีแผนยกระดับการผลิตสินค้ามูลค่าสูงไปสู่ภาคอุตสาหกรรม ผลักดันสินค้าให้มีมาตรฐานผ่านการรับรอง เปิดรับการลงทุนจากผู้ประกอบการท้องถิ่น รวมถึงผู้ประกอบการต่างชาติในบางภาคส่วนในอนาคต ในงานยังมีการจัดแสดงผลงานจิตรกรรม งานแกะสลักพื้นบ้าน ผลิตภัณฑ์จากเดซุป ในโครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุง และถั่งเช่า ซึ่งเป็นสินค้ายอดนิยมจากภูฏาน เนื่องจากมีคุณภาพดี ต่อจากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับไปยังตลาดกลางประจำกรุงทิมพู โดยมีพระอนุชาในสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน3พระองค์ได้แก่ เจ้าชายจิกเยลอูเกลวังชุก เจ้าชายจิกมี่ดอจีวังชุก และเจ้าชายอูเกนจิกมี่วังชุก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงรับฟังการบรรยายสรุปโครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุง โดยประธานโครงการ และทอดพระเนตรวิดีทัศน์ความเป็นมาของโครงการ ณ ห้องบรรยายสรุปและประทับรับรอง สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการเดซุง หรือโครงการจิตอาสา เพื่อส่งเสริมให้ชาวภูฏานโดยเฉพาะเยาวชน มีบทบาทในการสร้างชาติและพัฒนาประเทศ ทำงานเพื่อสังคมและส่วนรวม สามารถทำงานเป็นทีมและมีระเบียบวินัย ผู้เข้าร่วมโครงการเดซุงที่ผ่านการฝึกอบรมจะเรียกว่าเดซุป ซึ่งจะใส่เครื่องแบบสีส้ม และปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยให้แก่ชุมชน กิจกรรมสาธารณประโยชน์ และปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมาย ต่อมามีการจัดตั้งโครงการพัฒนาทักษะให้แก่อาสาสมัครในโครงการเดซุง เพื่อฝึกอบรม ยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างงานและรายได้ให้แก่เดซุป ในการนี้ทอดพระเนตรร้านค้าจำหน่ายพืชผลทางการเกษตรบริเวณโซนร้านค้า ตลาดกลางประจำกรุงทิมพูสร้างขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน ที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้พัฒนาตลาดกลางประจำเมืองต่างๆ เป็นศูนย์กลางการจำหน่ายสินค้าเกษตร และผลิตภัณฑ์พื้นเมืองที่ทันสมัย และถูกสุขลักษณะ สร้างงานและสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและผู้ค้ารายย่อย ปัจจุบันมีแผงจำหน่ายสินค้าประมาณ 400 แผง และทอดพระเนตรการแสดงของเยาวชนภูฏานภายใต้โครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุง 3 ชุดได้แก่ เพลงพื้นเมืองภูฏาน เพลงข้าคือคนไทย และเพลงแฟนจ๋า ฝึกสอนการแสดงโดยนางสาวอรวีทัดเที่ยง ซึ่งเป็นวิทยากรชาวไทยในโครงการ และร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วย กับทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุงที่มีการจัดหลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้นได้แก่ทักษะจำเป็นในการดำรงชีวิตทักษะหลักสำหรับการประกอบอาชีพและทักษะด้านการดำเนินธุรกิจเพื่อให้เดซุปสามารถประกอบอาชีพสร้างรายได้ ซึ่งมีทั้งการผลิตสินค้าและงานบริการเช่นรองเท้าทำมือแบบพื้นเมืองจักรยานไม้ไผ่เครื่องประดับงานเซรามิกและการประกอบอาหารซึ่งบางส่วนได้เปิดให้บริการขายอาหารณตลาดแห่งนี้ด้วย วิทยากรผู้ฝึกสอนในโครงการมีทั้งชาวภูฏานและชาวต่างประเทศโดยตั้งแต่ปี 2564 มีชาวไทยเป็นผู้ฝึกสอนรวมแล้วจำนวน 4 คนในการนี้ทรงฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับเจ้าชาย 3 พระองค์อาสาสมัครในโครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุงและนักแสดงก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังโรงแรมที่ประทับ จากนั้นเสด็จลงณโถงรับรองชั้น 1 โรงแรมเพมาโกะทิมพูที่ประทับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายธานีทองภักดีรองราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำคณะผู้ถวายงานฝ่ายภูฏานเนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 25-28 เมษายน 2568 ประกอบด้วยผู้แทนระดับสูงของรัฐบาลภูฏานผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมพิธีการทูตภูฏานสถานกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ณกรุงทิมพูและเจ้าหน้าที่ถวายงานประจำขบวนเสด็จเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก ต่อจากนั้นเสด็จลงณห้องชิกจากเกตชั้นจีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายธานีทองภักดีรองราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำนางมาควดีสุมิตรเหมาะเอกอัครราชทูตประจำราชอาณาจักรภูฏานพร้อมด้วยข้าราชการทีมประเทศไทยเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงธากาผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศกองทัพอากาศรวมทั้งผู้ตามเสด็จถวายงานเนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน